เปิดมาผัดเจอละสาวพี่น้องจ้า มาเยี่ยมมายามเพิ่น
อันนี้พี่น้อง
เอ้ย คือบ่ย่างแยกเพลเขาไปเล่นนำยายมั่ง
เที่ยวมา
นี่บ่ย่างฮอดอยู่บ่
ไว้
วาย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านพี่น้องจ้า เอ้า แนวมาฝากนี่
ขอบอกขอบใจเด้อ
ซื้อมาให้นะกินเด้อ
กินแล้ว
ดูดโลดหั่นน่ะ สีเขียวๆน่ะแซ่บนะ
นี่ นี่
เออ กินเบิ่งดู ให้เบิ่งเบิ่งดู โดนๆมาทีเด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมมายามถามข่าวเบิ่ง ได้ยินว่าหญิงจ่อยผีเข้าผีออกอีกแล้วว่าซั่น
ครับ ผีเข้าสิงวะ
<laughs> ผีเข้าสิง <laughs> มันไปเผาแต่ผู้ชายคู่มื้อว่าซั่น เออ สิได้ลูกเขยแล้วเจ้าน่ะ ผู้บ่าวบ้านนาโมงว่าซั่น
ไผแม่นโมง
โว้ย บ่บอกเลยเฮ้ยเนาะ บอกพระศีล ไปบอกไปเหมือนแนวเว้ย เฮากายเข้ากายออกยามเช้ายามแลงน่ะ เห็นอยู่ซั่น เฮาว่ามันได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่ ไปเผาเขานะ เฮาว่า มาน่ะหิว เฮามาว่า เอ้ย งี้เกี่ยวมึง มึงหิวอยู่บ่ เฮามาว่า เออ <laughs> หิว
ไปว่าจะมึงบ่เห็นบ้านเนี่ย ดาวตีมา
ไปดมหำเขาหั่นติ สวมสุขของนางพี่น้องบ่ว่ากันแหละ หากนางบ่ได้ไปใกล้บ้านสีเขียวแต่ดนแหละ งานวันเกิดวานนี่ก็เขาฮ้องหาอยู่ วันเกิดแม่ วันเกิดมินนี่ เขากินวันเกิด เขาฮ้องหากระเพาะขึ้นพี่น้อง กินมะขามตะกี้นี่
เดี๋ยวเช้าก็มา
ฮะ
น้ำส้ม
ไผ
มา ไปห้องน้ำ
ใช่
ห้องนอน
ห้องไผ
บ้านน้องเขียว
เออ เขาติดแอร์ เขาติดแอร์สองห้อง เออ เขาสิติดแอร์ บ่าวบอยสินอนแอร์ เออ เพิ่นเมื่อยนอนพัดลมแล้ว โอ้ย โจรสิบ่ลักเอารถเฮาไปซะบ่นี่ บ่ดอกเนาะ กะกำลัง เขาเจ้ากำลังเปิดโรงเรียนพี่น้องเอ้ย กฐินกะไปสองมื้อแล้วเนาะ มื้ออื่นเข้าปกติว่าซั่น พ่อเพิ่นไปส่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ค่อยอยากสบายปานใด ลูกสาวก็ได้ วานนี่ก็พาไปหาหมอเบิด 80 บาท ไปซักยานำหมอบ้านอันปกติพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ นอนสามมื้อบ่
อันมันบ่ มันออกนั่น ออกแต่เช้า ออกแต่เฮือนน่ะอีจ่อยน่ะ ค่ำจังมาบ่
ค่ำบ้านเขามาส่ง
ไผมาส่ง เจ้าเห็นฮู้จักคนอยู่
เล่
เออ แม่ย่ามาส่ง
บางโลกเล่
มักผู้บ่าวบ้านนาโมง โอ้ย ว่าจะแม่นอีจ่อย
เล่หีไผ
<laughs> น่ะ เฮาออกมาน่ะก็เห็นนั่งอยู่ค่ะ นั่งอยู่นั่นแหละ มันหากบ่ได้เอิ้นถามเฮาได้ มันเฉยอยู่ มันบ่ได้มีไผนะ สองสามคน สิมาเห่ากูได้
ว่าโชคจะมาโชคกินหยัง
กินข้าวกับหยังซะ ฮะ
เป็นกับโม
ปิ้งหมู มันซื้อไว้ให้บ่
เนี่ยมันคือเอา
เออมันเฮ็ดไว้ให้กินเฮ็ดไว้ยามเช้าแล้วยามแลงแล้วมา โอ้พี่น้องเอ้ยนางก็ยังรู้จักความอยู่เด้ความสุขของนางบ่ว่านางดอกเดียวนางกับผีออกเองแล้วนางก็ไปเองมาเองพี่น้องทางใดก็บ่ได้มีไผบังคับเนาะ ก็เป็นห่วงนางบ่ว่าบ่แม่นว่าเออเฮาสิมาจู้จี้จุกจิกเรื่องของคนอื่นบ่แม่นคนอื่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องกันเนาะล่ะสาว
แต่
ไปมาหาแหว่ไปมาหาสู่กันมีหยังก็แบ่งกินมีหยังก็ถามไถ่เนาะล่ะสาว เป็นห่วงเป็นใยหั้นแหละ แซ่บอยู่บ่
นี่
ดีน่ะ <laughs> มันหอม แซ่บ
นี่ของ
ตัวนี้
นี่
กินบ่ได้ก็บ่กินมาให้อีจ่อย
นี่
กินละยึงเออตัวนี้บ่เป็นหยังตัวนี้มันเป็นเขา
หอม
เออหอม บ่อีจ่อยมันได้เงินเดือนอยู่ ฮะ หาว่าน้องฝากมาให้เพราะว่าบัญชีน้อง
เขาบันไปเอา
แนวใด
มันถ่ายโลกเขาบ้าให้
คลิปก็บ่ลงแม่นบ่
เอาเงินลงไว้
โพดโพพี่น้องเอ้ยอีจ่อยนะ
ไหนแล้ว
คันได้ไปแล้วก็ได้
ไป
ไปลำไปเลย
นี่นำมาชวน
โอ้ย ไปสิไปเห่ากูได้บ่บัดนี้บ่
มาเรื่อย
อันนี้ได้ เอาให้โต๊ะใหญ่โลดบ่ มันก็อยู่เนาะ
มันตัวสามหม้อ
เจ้าน่ะยังอันน่ะยังข่าวถ้ำอยู่บ่ คือออกแล้วออกแล้วบ่
เขา
พักผ่อนเออลาพักผ่อน
เขาทำ
กลางคืนมันก็อยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่น่ะ
อีจอยนะ
อยู่
หักกลางเว้นไปเบิดมื้อ
แบบนั้น
<laughs> ก็อย่างมันละซะเอ้ยเจ้าอย่าบ่ต้องหายมันดอกปามันไปซุเฮายังบ่ได้ถือสามันเลยเดี๋ยวนี้นะมันเมื่อยไปแล้วมันก็กลับคืนมาหาซุเฮาเอง ตามกับเพ้อนาง ผีขาวนาง เออบ่ได้ถือสาหัวมัน
เริ่มมา
อามาใหญ่ยังอยู่เนาะ นางก็ใหญ่พอแฮงแล้ว สิไปคุมไปหยังนางก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย นางก็ฮู้จักรับผิดชอบชั่วดีแล้วล่ะ ความสุขใดมีความสุขแล้วก็เฮ็ดเอา มีแต่เฮาก็เป็นเอื้อน้องก็ได้แต่แว่ถามไถ่ แว่ถามอาการดูหั้นแหละ
แล้วก็บ้านเที่ยวจะไปใช้
ไผ บางสีเขียวมาแว่ถาม
ไปใช้ แล้วเขาบ่ถาม
เออ
แล้วก็บ่ให้ผ่านบ่
ก็บ่ได้ฮ้ายเด้ ช่องมันน่ะแนวนั้นแหละ ไปแล้วก็ไป บ่ไปแล้วก็บ่ไปหั้นแหละ
มักชั่วบ่มา
วานมันก็เว้าหาอยู่ว่า เออ มันอยากมาแล้วก็มา บ่อยากมาแล้วก็อย่า ของอันวันเกิดหลานสาวเนาะ
ว่าคำมันบ่ไปได้มันก็
แต่เก่ามันก็ลงไปคู่มื้อ อันนี้มันบ่ไปใกล้เลย
มื้อไปกูทำแล้ว เอาจอดไปแล้ว แต่มาลง มาซื้อเขียวบ่ เฮาว่ามาเคย
บ่ มันบ่ได้ไปเป็นทิตย์สองทิตย์แล้วบ่ เป็นทิตย์แล้วได๋
แต่บ่ได้ชุดนอน
ไผ ไผอยากได้ชุดนอน
จ้อย
ชุดนอนหยัง
โอ้ย ธรรมดานะ
อยากได้ที่นอนบ่ ฮะ
3,700
เออ เงินเดือนมันน่ะบ่ได้จักดี้บ่เดี๋ยวนี้น่ะ ฮะ
บ่ได้มาแต่อ้อนไปกรุงเทพ
ย้อนบ่ได้ส่งมาให้บ่ซะ
บ่ได้ไปเอา
บ่ทันไปเอาหยัง บ่ทันไปเอาเงินเดือนน่ะ อยู่บัญชีน่ะ
เออ มันลงโลด มันบ่ให้ออกเนาะ
หากมันส่งเงินมาจักเทื่อ บ่ทันส่งจักเทื่อ
เอาเงินเขาละ
ย้อนน่ะ เออ
อ๋อ 3-4 มื้อแล้วเขาส่ง
เออ
มันเนี่ย ห่อ เอาเงินเขา
อันห้องอีจ้อยน่ะ
ห้องหน้าบ้านน่ะ
เออ ห้องหน้าบ้าน เงินน้อง เออ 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 เออ
ให้มาเอาลงรถขึ้นมา มันไปห่วงกูดอก มาเอา ให้มาเอาของมึงดอก กูบ่เอาดอกมึงเหรอ มึงลงรถขึ้นมา น้องว่า กูบ่เอาดอก กูบ่รักพวกกินพวกบาทดอก
เออ
เอาสาว่า อยากมาลงลงบ่อยากมา แล้วแต่มัน
มันไปได้น่ะ มันบ่ลงคลิปลงเคอก็เป็นห่วงมันอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นอิหยังมากมายดอก อยากให้มันลงคลิป พอได้หาเงินมาสู่แม่มันกินนะพี่น้อง ซื้อแนวอยู่แนวกิน <laughs> อันนี้คลิปมันก็บ่ลง <laughs> นี่เห็นแต่อีเกาเหลามาถ่าย จ่อยผีเข้าผีออกอีกแล้ว ว่าซั่น โอ้ย จ่อยเอ้ย เห็นลางเทื่อมันยังบ่ถามพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ บ่เต็มสะเอิงเนาะ จักสิว่าหยังกับมัน
คน 50
เอ้า มึงดูพี่น้อง คน 50 ยายว่ะ
คำพยา
โอ้ย นางสลาดแท้ได้ละสาว มันบ่ได้โง่ได้ละสาว มันฉลาด มันหังเพลงมันแนวนั้นมันไปน่ะ
มักผู้ชาย
มัก <laughs>
ว่า
ก็ยังว่า ความสุขของมันก็ยังว่า
เขาสิหูดัก หูดักเขามักสิบ่
<laughs> แม่นสาด
มักผีบ้า เอาดิ งาม
เป็นมึน มาไล่ให้ว่าให้เขานวดให้ นวด นวด นวดน่ะเสียเงินเท่าใด
บาทนวด นวด
เซาแต่บาดนวด
เออ
บ่ จะเป็นเหิงแหละ มันละนานเซา
ยามา
สิยาแล้ว นวดแต่ละเทื่อเสียเท่าใด
ชั่วโมง 200
โอ้ นวดจักเทื่อแหละ นวด พาแต่นวดน่ะ
เอาให้ 100 ให้ฟรี บ่นวด เมื่อย
เมื่อยแหละเนาะ ของใส่แฮงเนาะ แล้วยานวดละบาดนี้นะ
ยาแล้ว
อ๋อ ยาแล้วบ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงินนะครับ ซื้อกินตลาดนั้นไม่ดีว่ะ
แซ่บอยู่บ่กินข้าวนะ
แซ่บ
เออ กินมันเบิดเด้อนมน่ะ กินบ่เบิดไปเข้าตู้เย็นไว้เด้อ
นี่
เออ แนวบำรุง
เป็นบ่
มันไกลเนาะ ตอนนี้ไปหาบ้านนาโมงก็ไกลเติบ ถ้าว่าบ้านสีเขียวยังว่าใกล้ คันว่ามันไกลคือให้เพิ่นย่างไปหาเล่นนำยายมั่งอยู่
มันสองหลักหัว
เออ ไกลเติบยังว่า บ้านสีเขียวยังว่าบ่ไกลเนาะ ย่างฮอด
บ่ฮอด
เออ บ่ฮอดแหละ บ่ โอ้ย
บ่ฮอด
นำมื้อแหละ
ถามเนาะ
เบิ่งเด้อ ย่างอยู่ผู้เดียวน่ะล้มเด้อ บ่เอิ้นไผบ่ได้ยินเด้อ ปากบ่ถองน่ะ น่ะ เจ็บบ่ฮะ
หัวซัก
<laughs> หัวซักก็ซะ
ตายอ่ะ
เจ็บบ่แล้วบัดนี้
บ่
ดีมากก็เพิ่นอยู่ผู้เดียว ฮ้องไผไผบ่ได้ยินเด้อ เสียงเพิ่นบ่แน่ เสียงเพิ่นบ่อันนั้นน่ะ เออ
มาปู
<laughs>
ตาย
เพิ่นทรงสิหมั่นยืนอยู่ดอกพี่น้อง หูเพิ่นยาวๆ เป็นผ้า หูผ้า ทรงสิยืนอยู่ดอก ทรงสิยืนอยู่ แต่พ่อเฒ่ายังลี่ยังยืนเนาะ อีแม่ก็สิยืนอยู่ เห็นบ่พ่อเฒ่าเลิงยืน อายุถึงว่า 80-90 จังได้เสีย 90 ปลาย แม่นบ่วะ
แม่จักปี
อีแม่ 70 ปลายแล้วได๋ 71 72 แล้วได๋
61
น่ะ
เออ จักปี
ไผ เฮานี้ เฮานี้
แม่
อีแม่ 71 72 ปี
เฮา 62
เออ
60 61
เออ เออ
หลายเติบแล้ว
แดดแฮงอีหลี รอฝนบ่ตกหลายมื้อ
สองสามมื้อพู้นแดด
เออ แดด เสียงไผไห้ไผฮ้อง
ลูกศิษย์เขาะ
ไปเล่นทางใดแต่ละมื้อน่
เฮือนบักคง
เฮือนฮ้านค้าใหญ่ เออ ไปย่างไกลก็บ่ได้เนาะ
ไปแล้วก็กินแล้วก็มา ขอเคยกิน
เบิ่งเด้อ อยู่เฮือนผู้เดียว ล็อกเฮือนดีๆ แหน่เด้อ เวลาย่างไปเล่นน่ะ โจรมาปล้นซะเด้อ ลูกสาวก็บ่อยู่ อีจ่อยก็บ่อยู่
โจรมาได้ว่าไปนะ ว่าล็อก
เออ โอ้โห หนวดกระแจเพิ่น นี่พี่น้อง ล็อกไว้ อันนั้นห้องน้องสาวสาวจ่อยพี่น้อง ห้องนี้เนาะบ่ได้ล็อกเนาะ ใส่กลอนซื่อๆ นี่ๆๆ
มันอยู่ไม่ล็อกนะ
ล็อกอีก
มันไม่ล็อกไว้
เออ
เมื่อใครเข้ามาที่นี่เขา
เออ แม่นความ
เขาล็อกตัวนี้
เข้าได้เลยเนาะน่ะ
อันนี้เป็น
เออ
โยนนี่
เฮือนผัดอัน เฮือนหลังนี้ผัดคนบ่ค่อยอยู่เนาะ ตะกี้ยังว่าเขาขายเผอ
เขายังมา
เออ อันนี้ตะกี้ยังว่าเขาขายเผอพี่น้อง บัดนี้เขาหย่าแล้ว
เขาหย่า เขาใส่ตัวนี้ ใส่ปัญหา
มาเว้าจาคุยกับแม่สาวจ่อยพี่น้องเอ้ย โดนๆ มาทีเนาะ เฮาก็บ่ได้มาบ่อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปตามเพลงเฮาหั่นล่ะ
บ่ไป
แต่อัน ค่อยไปค่อยมาหั่นแหละ อยู่ผู้เดียวก็เป็นห่วง ย่านล้มย่านทาว เออ เจ้าน่ะพาหัวปุใส่นี่สลบคานี่ โอ้ย ละสาวเอ้ย คันไดสามสี่ขั้นนี่พี่น้อง
ตาย
มึงตาย <laughs> เพราะว่าเพิ่นย่างกัน คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ เย็กเพวเย็กเพวเนาะ ย่างบ่ค่อยหัน เกิบก็ใส่บ่ได้แม่นบ่
บ่
เออ
9 ปี
9 ปีแหละ
บ่ใส่เกิบ
ซักไม้คันเท้า
แต่ว่าบ่คักมาขายไข่
เออ เออ
บ่ตาย ย่างไปสิไป
บ่ฮ้อนบ่อยู่นะ
บ่ธรรมดา เคยอยู่
เฮาผัดฮ้อนหน่อยหนึ่งเลยเหื่อออกแล้วเนาะ เฮาคนอ้วนเนาะ <coughs> นางก็เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานให้อยู่ให้กิน นางจั่งได้ไป นางก็ได้ ตามกะเพ้อนาง บ่มีไผว่านางดอกพี่น้องเอ้ย ใจนางเนาะ ชีวิตนาง ได้สิม่วนสิดีมีความสุขแล้วก็เฮ็ดเอา นางก็เฒ่าแล้วเฮ้ย แต่ก็เป็นห่วงฮะ อดเป็นห่วงบ่ได้หั่นแหละ คือว่าหั่นแหละ บ่แม่นว่าทีมงานยูทูบเบอร์อย่างเดียวพี่น้อง ญาติพี่น้องใกล้ชิดอีกต่างหากหั้นนะ
แซ่บเว้ย
แซ่บเว้ย ว้า แซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำลายแซ่บ เออ เด็ด โอ้ย ซื้อเลขก็บ่ถืกนายเด้ เบิด 200 กว่าบาทเมื่อวานนี่หึนอยู่
น้องแต่ซื้อบ่ถืกแต่ต่อ
ไผ
น้องแต่
เขาพัดเอามาแต่ไส บ่ถืกแต่ต่อ จ้ะ บ่น้องแต่
ไปขายแล้วเห็นงู มาซื้องู ผู้ 5,000 ผู้ 10,000
โห เอาเบิด 200 กว่าบาท จังว่า โอ้ย ก็ถืกได้ซื้อมาให้กินอีก คันซื้อเถอะนะ คันบ่ถืกแล้วบ่ได้กิน <laughs> โอ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำเลขนั่นแหละ เฮาจั่งบ่อยากซื้อนะ เฮาบ่ได้ซื้อแต่โดนแล้วนะ เฮาก็มาซื้ออีกวีคนี้นะ เออ ซื้อบ่ถืก ได้ซื้อไปเฮ็ดหยัง เสียดายเงิน
แม่น
ไว้ซื้อกินดีกว่าเนาะเงินตั้ง
แม่น
200-300 เฮ้ย เป็นหนี้เกาเหลา 300 บาท มาใส่มาใส่ <laughs> เป็นหนี้ย้อนนะ แม่น้องเทนฝากเงินมาพี่น้อง ฝากเข้าบัญชีเฮา แล้วก็ให้เจ๊เกาเหลาเอาน้ำไปให้กินทานให้พ่อของฟาร์มชูสุขอันนี้พี่น้อง ไปโม่แจกไปหยังทานเขา งานแจกพ่อเพชรนั่นเด้ ตั้งแต่พุ้นนะ เฮาลืมเอาให้เกาเหลาซ้ำ เกาเหลาเอาน้ำไป 10 แพ็คบ่หรือเท่าใด ลืมคักลืมแน่
เกาเหลาแบบซื้อ
ฮะ
เกาเหลา
เป็นหยัง
ซื้อแต่ 73
เฮาก็ซื้อแต่ 72 มันออก 32 เฮาซื้อนะ 72 นะเฮาซื้อ เลขสองฮูเท่านั้น เลขงูเห่านะ 32 72 พลาดไปซื้อแต่ 72 เมื่อยเด้ แล้วนั่นแหละดวงนะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เว้าหลายอย่าห่าง ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำบายดี
แต่บัดนี้